เช้าวันพุธที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับ Fund Strategy in Focus นะคะ ซึ่งจะมีการอัปเดตสภาวะการเงินการลงทุน ปัจจัยที่มีผลกระทบต่อการลงทุนรวมถึงกลยุทธ์การลงทุนนะคะ โดยฝ่าย Strategic Wealth ของ ยู บี เค เหียน Fund ค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ ปิดทำการนะคะ เนื่องในวันชาตินะคะ สี่ กรกฎาคมนะคะ โดยตลาดยังคงจับตานะคะ กับรายงานการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในวันพรุ่งนี้และในวันศุกร์ค่ะ ไฮไลท์สำคัญก็คือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร อัตราการว่างงานแล้วก็ค่าจ้างรายชั่วโมงค่ะ นักลงทุนทั่วโลกยังคงกังวลกับการใช้นโยบายการเงินแบบตึงตัวนะคะ ทั้งเฟดแล้วก็ อี ซี บี นะคะ ที่จะมีการประชุมในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะ ซึ่งการเร่งขึ้นของดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องนะคะ จะเป็นปัจจัยกดดันให้มีการรัดเข็มขัดหรือชะลอการใช้จ่าย และกดดันให้เศรษฐกิจเนี่ยเข้าสู่ recession ได้ อย่างไรก็ตามค่ะ ตลาดยังให้น้ำหนักส่วนมากกับการเป็น soft landing นะคะ หากเกิด recession เนื่องจากว่ามีหลายปัจจัยที่ทำให้เชื่อได้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจะยังไม่ได้หดตัวลงไปแรงๆเช่นภาคแรงงานนะคะ ที่ยังคงแข็งแกร่งจนถึงปัจจุบันค่ะ ทาง Allianz ค่ะ มีเรื่องของประเด็นการชะลอตัวของการใช้จ่ายผู้บริโภคและการเลิกจ้างเพื่อลดต้นทุนของหลายบริษัทนะคะ รวมถึงความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อของธนาคารจะเห็นได้ชัดเจนในไตรมาสสามนี้นะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะเงินเฟ้อของสหรัฐและยุโรปค่ะ ก็เริ่มเห็นการชะลอตัวลงท่ามกลางภาคการผลิตและ ภาคการผลิตที่หดตัวนะคะ ซึ่งหากจะใช้นโยบายการการเงินที่แบบเข้มงวดต่อไปในระยะเวลาที่นานมากเกินไปค่ะ จะเป็นผลเสียมากกว่าผลดีนะคะ โดยเฉพาะในยุโรปค่ะ ซึ่งเคยมีประสบการณ์ในปี สองพันแปด และ สองพันสิบเอ็ด มาแล้วนะคะ และหากว่า อี ซี บี เนี่ยเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่ออีก สอง ครั้งนะคะ ก็เท่ากับว่าเศรษฐกิจยุโรปเนี่ยจะเข้าสู่การถดถอยแบบเต็มรูปแบบ และอาจจะสายเกินไปนะคะ สำหรับการเปลี่ยนทิศทางของธนาคารกลางยุโรปค่ะ ซึ่งประเด็นนี้ค่ะ ก็เลยอาจจะเป็นประเด็นปัจจัยหนึ่งนะคะ ที่ทำให้การประชุมของธนาคารกลางเมื่อปลายเดือนที่แล้วนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยทาง อี ซี บี จึงไม่ได้ชัดเจนสำหรับ ดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนะคะ แต่ยืนยันที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนกรกฎาคมแทนค่ะ โดยประเด็นเรื่องของดอกเบี้ยค่ะ ยังคงเป็นปัจจัยความเสี่ยงสำหรับการลงทุนในครึ่งปีหลังนี้ค่ะ ตลาดหุ้นสหรัฐค่ะ ปิดทำการนะคะ ทำให้ volume trade ในตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยก็เบาบางเช่นกัน และตลาดหุ้นยุโรปก็มีการปรับตัวลดลงในกรอบแคบนะคะ ส่วนราคาน้ำมันค่ะ มีการเร่งตัวขึ้นค่อนข้างร้อนแรงนะคะ ดับเบิลยู ที ไอ ยืนที่ เจ็ดสิบเอ็ด เหรียญ Brent ยืนที่ เจ็ดสิบหก เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ ก็เป็นผลมาจากซาอุดิอาระเบียแล้วก็รัสเซียนะคะ ที่ต้องบอกว่ามีการปรับลดกำลังการผลิตลงหรือลด supply ลงนะคะ โดยซาอุดิอาระเบียค่ะ มีการปรับลดกำลังการผลิตต่อเนื่องนะคะ จากเดือนกรกฎาคมก็ขยาย extend ไปในเดือนสิงหาคมนะคะ ส่วนรัสเซียก็มีแผนที่จะลดการส่งออกน้ำมันนะคะ ซึ่งทั้งสองประเทศค่ะ ประเมินว่า ตัว ของ โอเปก ค่ะ จะมีการลด supply ทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ สามจุดหนึ่ง ล้านบาร์เรลต่อวันเป็นอย่างน้อยนะคะ หรือประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ของการบริโภคทั่วโลก ซึ่งก็เป็นผลบวกนะคะ ต่อราคาน้ำมันที่ล่าสุดก็มี demand ที่มากขึ้นนะคะ ในฝั่งของเอเชียทำให้มีความต้องการซื้อน้ำมันจากแหล่งอื่นนะคะ เช่นในสหรัฐเพิ่มเติมด้วยค่ะ กลับมาที่ตลาดหุ้นเอเชียนะคะ ซึ่งปรับตัวผสมผสานนะคะ โดยญี่ปุ่นเนี่ยมีการปรับตัวลดลงมาประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนจีนยืนในแดนบวกต่อเนื่องจากวันศุกร์สิ้นเดือนที่ผ่านมานะคะ ฮ่องกงบวกประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยทาง Fidelity นะคะ แล้วก็ Aberdeen ค่ะ มีการ mention สำหรับการลงทุนในหุ้นจีนนะคะ โดยปรับเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในตลาดหุ้นจีนนะคะ ซึ่งคาดว่า ตลาดหุ้นจีนค่ะ มีการซึมซับกับการปรับตัวลดลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจออกมาชะลอตัวอย่างมากนะคะ ในไตรมาสสองที่ผ่านมา และ เอ็ม เอส ซี ไอ China ค่ะ ก็มีการปรับตัวลดลงไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุดในเดือนมกราคมค่ะ ทำให้เป็นโอกาสสำหรับการลงทุนในตลาดหุ้นจีนค่ะ Fidelity ค่ะ มองว่าเขาจะเพิ่มน้ำหนักการลงทุนใน Luxury Brand ในยุโรปนะคะ จากมุมมองเชิงบวกสำหรับ demand ในจีนที่จะเพิ่มขึ้นนะคะ และรวมถึงการลงทุนใน เอ ไอ ค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับบริษัทจีนนะคะ ส่วน Aberdeen ค่ะ มีการเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ของรัฐวิสาหกิจจีนนะคะ แล้วก็ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้านะคะ กลุ่ม อี วี Car แล้วก็รวมถึงพลังงานสะอาดด้วยค่ะ ส่วนอีกประเด็นของจีนนะคะที่ต้องติดตามอย่างต่อเนื่องนะคะ จากเมื่อวานที่รายงานไปก็คือความเสี่ยงเรื่องของ Geopolitics ระหว่างสหรัฐแล้วก็จีนนะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะ การกำหนดข้อจำกัดในการส่ง แร่สองชนิดก็คือแกลเลียมกับตัวของเจอร์เมเนียมนะคะ โดยจีนเนี่ยเป็นรายใหญ่ที่ส่งออกมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เป็นการโต้ตอบสหรัฐที่มีการควบคุมการส่งออกในตัวของ Semiconductor ในวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ รวมถึงเป็นการโต้ตอบในยุโรปแล้วก็ญี่ปุ่นด้วยนะคะ ซึ่งจีนค่ะจะควบคุมการส่งออกแร่โลหะสองชนิดนะคะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมค่ะ ประเด็นนี้ค่ะเคยเกิดขึ้นนะคะ ตอนที่ มีเรื่องของแร่ rare earth นะคะ ที่จีนควบคุมการส่งออกนะคะ ก็เลยทำให้ราคาสินค้าที่เกี่ยวข้องเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างร้อนแรงนะคะ และล่าสุดค่ะจากการควบคุมในสองแร่โลหะทั้งแกลเลียมแล้วก็เจอร์เมเนียมนะคะ อาจจะทำให้กลุ่ม Semiconductor Telecommunication แล้วก็ตัวของ อี วี Car ค่ะ ได้รับผลกระทบโดยราคาอาจจะมีการปรับตัวสูงขึ้นนะคะ เนื่องจากว่า raw material เนี่ยมันขาดแคลนหรือหาได้ยากค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ประเด็นนี้ยังคงต้องติดตามถึงผลกระทบต่อไปนะคะ และทางเกาหลีใต้ค่ะ ซึ่งเป็นรายใหญ่ของผู้ผลิต Semiconductor นะคะ ก็มีการแถลงว่าจะหาสามารถหาได้จากแหล่งอื่นๆนะคะสำหรับสองแร่นี้ค่ะ กลับมาที่ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนนะคะ ตอนนี้เนี่ยทางฝ่ายก็มีการแนะนำในเรื่องของการลงทุนระยะสั้นนะคะ แนะนำในหุ้นกลุ่มพลังงานค่ะ แล้วก็ small cap ของสหรัฐ และรวมถึงตลาดหุ้นจีนนะคะ ส่วน Momentum Port ค่ะ ยังคง rotate เงินไปในกลุ่มของ Cyclical แล้วก็ตัวของ Growth Stock ของสหรัฐนะคะ โดยการกระจาย โดยจะมีการกระจายการลงทุนในเอเชียด้วยนะคะ เช่นในประเทศของจีนค่ะ ที่คาดว่าจะมีการฟื้นตัวจากไตรมาสสองได้ดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ